ไปต่อกันที่อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมบันทึกเทปรายการสกรวาไรตี้ช่วงสกรโชว์พราวณสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา อี ที วี Channel เขตราชเทวีกรุงเทพมหานครค่ะ นายธนากรดอนเหนืออธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้พร้อมด้วยนายโยธินสมโนนนท์ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงานและนางสาวพันรมนสุทธิฤทธิ์มิลเลอร์ นักวิเทศสัมพันธ์ชำนาญการร่วมบันทึกเทปรายการสกรวาไรตี้ช่วงสกรโชว์พราว สำหรับการร่วมบันทึกเทปรายการในครั้งนี้เพื่อเชิญชวนชาวสกรร่วมกิจกรรมเนื่องในโอกาสที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้เตรียมจัดงานวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ณ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์เอกมัยกรุงเทพมหานครค่ะซึ่งภารกิจที่สำคัญของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นให้นักศึกษาและประชาชนทั่วไปรู้หนังสือเพื่อให้สามารถอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นและรู้เท่าทันสื่อในยุคดิจิทัลโดยกรมส่งเสริมการเรียนรู้จะมีการถ่ายทอดสดกิจกรรมเนื่องในวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือในวันที่ แปด กันยายนผ่านทาง Facebook อี ที วี Channel ค่ะ
ครับ มาที่ศูนย์เทคโนวันนี้ก็มา พูดถึงงานวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือซึ่งเป็นภารกิจที่ กรมของพวกเราได้รับผิดชอบในฐานะที่เราดูแลผู้ไม่รู้หนังสือ จริงๆแล้วมิติของการจัดงานในปีนี้เรามีธีมว่าการจัดการเรียนรู้ เพื่อผู้ไม่รู้หนังสือในยุคดิจิตอลซึ่งผมก็ได้ฝากมิติของการจัด ไปสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือส่วน กลุ่มเป้าหมายที่เขาเข้าไม่ถึงสื่อ ออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยเราก็ต้องยังต้องจัดให้เขาได้รับการเรียนรู้แล้วก็ส่งเสริมให้เขาอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น ส่วนที่สอง ถ้าเราจัดในกลุ่มของ คนที่เขาเข้าถึงสื่อได้เนี่ยกรมเราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องสร้างแพลตฟอร์มสำหรับการเรียนรู้ แล้วก็ทำให้ หลากหลายแล้วก็เข้าถึงกลุ่มเหล่านี้ นะครับประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญและอยากจะให้พวกเราชาวสกลเนี่ยได้ร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาสิ่งเหล่านี้แล้วก็ส่งไปถึงผู้ไม่รู้หนังสือเพื่อที่จะเปิดโลกกว้างให้กับเขาเปิดโอกาสให้เขาลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและแก้ปัญหาให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเราได้เข้มแข็งขึ้นนะครับ ส่วนประเด็นที่สองที่ผมอยากจะฝากพี่น้องชาวกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ก็อยากจะบอกว่ากรมเราเนี่ยเป็นกรมที่ประชาชนมีความมุ่งหวังอยากจะให้พวกเราได้ช่วยเหลือเขาในมิติของการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผมอยากบอกว่าในมิตินี้เราต้องนำเอากิจกรรมตามพรบเราทั้งสามกิจกรรมหลักนั้น มาขับเคลื่อนโดยไร้รอยต่อเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งในการทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตลอดชีวิต การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ทั้งสามกิจกรรมนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่จะสร้างความเข้มแข็งและขับเคลื่อนไปสู่พี่น้องประชาชนได้ในอนาคต และผมฝากเรื่องความสามัคคีขององค์กรเรา ถ้าพวกเรามีความสามัคคีแล้วผมเชื่อว่าองค์กรเราจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือและเป็นองค์กรที่เข้มแข็งต่อไป ขอบพระคุณมากครับ